วันที่ 7 กรกฎาคม 2567 เวลา 16 นาฬิกา
ขณะนี้ยังสามารถเก็บภาพได้อยู่นะคะท่านที่อยากจะเก็บภาพเป็นที่
ที่พระวิหารหลวง วัดมหาธาตุวรวิหาร
ระลึก
จังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ร่วมพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์
พิธีนะคะ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
ในส่วนของ การเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ
ต่อด้วยวันนี้นะคะ
28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระธรรมปัญญาภรณ์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยคณะผู้บริหาร
ไทยของ จังหวัดราชบุรีนะคะที่จะเป็นช่างภาพประจำ
สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ข้าราชการ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้ร่วมแสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ กำหนดฤกษ์พิธีคือเวลา 17:09 น.พร้อมกับทุกจังหวัดทั่วประเทศ และในช่วงเช้าวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม จังหวัดราชบุรี
พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอีก2
ได้ประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภช น้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์
ครั้งแล้วนะคะ
ฤกษ์เวลา 12 นาฬิกา
กับ มหาที่สุดมินาศค่ะ
โดยมีข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า
นะคะเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
เข้าร่วมพิธี
สวยงามเพราะว่าแด่พระสงฆ์10 รูป
ณ พระวิหารหลวงวัดมหาธาตุวรวิหาร
จากนั้นก็ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม
จังหวัดราชบุรี